ประตู
โอ้โห
โอ้พ่อเจ็บ
เพียงหาย โอ้โหโอ้เตะเหรอ โอ้ในในในการ์ตูนมันเป็นอย่างนั้นโอ้ โอ้เป่าเพียงหาย
อ๋อพ่อเจ็บโอ้เจ็บ
โอ้ย
โอ้พ่อเจ็บโอ้
โอ้ย
โอ้พ่อเจ็บโอ้
โอ้เป่าเพียงหาย โอ้ย เดี๋ยวก็ได้เจ็บจริงอ่ะลูก โอ้โอ้เจ็บโอ้โอ้เจ็บโอ้
โอ้พ่อเจ็บโอ้ โอ้เจ็บโอ้พ่อเจ็บ
เป่าเพียงหาย โอ้เจ็บ
โอ้เจ็บโอ
เป่าเพียงหาย
้
อ๋อต้องชนต้องชนตรงนั้นด้วย